สวัสดีครับผม ATV Jingjo นะครับผมพบกันเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับให้ลูกค้าดูนะครับเป็นรุ่นที่เปิดตัวใหม่แล้วนะครับสำหรับเจ้า X-WOLF นะครับค่ายของ K-Lion นั่นเองนะครับผมปกติโฉมเก่าเนี่ยจะเป็นตัว 200 cc ใช่ไหมครับผมส่วนโฉมนี้นะครับเป็นปรับเป็นตัว 250 Pro เรียบร้อยแล้วนะครับผมมาดูเลยครับผมนี่นะครับ X-WOLF นะครับรุ่นใหม่นะครับจริงๆจะเปิดตัว 2025 นี้นะครับแต่เปิดตัวกลางปีนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นตัว X-WOLF 250 pro นะครับตัวนี้นะครับจะมีอยู่ 2 สีนะครับมีสี Luminic Orange นะครับผมแล้วก็มีสีใหม่เป็นสี Rose นะครับผมเขาเรียกว่า Rosso Red นะครับผมตัวนี้นะครับจะออกสดใสทั้งคู่เลยนะครับผมเป็นโฉมใหม่นะครับโดยเฉพาะที่ปรับเปลี่ยนใหม่นะครับเครื่องยนต์เขานะครับมาดูครับเป็น Black Edition เห็นไหมครับนี่นะครับผมและที่มากไปกว่านั้นนะครับผมติด oil cooler ด้วยเห็นไหมครับซึ่งลดความร้อนในเครื่องยนต์ได้ถึง 20% เลยนะครับเห็นไหมครับนี่นะครับผมเป็นไงบ้างครับแล้วก็สติ๊กเกอร์นะครับปรับเปลี่ยนใหม่นะครับผม ทุกอย่างนะครับก็ยังคงเป็น body คล้ายๆเดิมอยู่นะครับผมแต่เครื่องยนต์เนี่ยนะครับผมวัดกำลังได้นะครับเยอะมาก 223.9 cc ตัวนี้นะครับผมถือว่ากำลังอัดกำลังท้องต้นเนี่ยดีเยี่ยมเลยนะครับผม เอาละครับเดี๋ยวผมจะมาบอกมิติรถไปพร้อมๆกันนะครับผม ความกว้างของเขานะครับฐานล้อนะครับ1เมตร12เซนติเมตรครับ ส่วนความยาวนะครับ1เมตร70เซนติเมตรนะครับผมความสูงนะครับจากพื้นถึง handlebar ตัวนี้นะครับวัดได้1เมตร9เซนนะครับผมส่วนจากพื้นถึงเบาะประมาณ81เซนติเมตรนะครับผมอันนี้คือ body ของเขานะครับผมส่วนล้อนะครับยังเป็นล้ออลูมิเนียมอลลอยเหมือนเดิมนะครับ วัสดุเกรดดียางคิงสโตนนะครับขอบ10นิ้วนะครับผมตัวนี้นะครับ แล้วก็ช่วงล่างของเขานะครับผมโช้คนะครับสามารถปรับ preload ได้นะครับตัวนี้นะครับเห็นไหมฮะ โช้คดูแข็งแรงมากนะครับผมเฉพาะรุ่นนี้นะครับเป็นพรีเมียมนะครับผมให้ยังเป็นคลาส200 cc ครับก็ยังให้ X-WOLF นะครับเป็นตัวพรีเมียมที่สุดณตอนนี้อยู่นะครับเจ้าตลาดนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูหน้าปัดดิจิตอลเหมือนเดิมนะครับผมมาดูคันสีแดงกันบ้างครับมา ตัวนี้นะครับผม หน้าจอนะครับก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับ วัดอุณหภูมิวัดทุกอย่างเลยนะครับผมโทษทีครับมีเกียร์บอกนะครับผมตำแหน่งเกียร์มี ODO บอกนะครับมี อันนี้นะครับผมไมล์กิโลนะครับแล้วก็ วัดเกจน้ำมันนะครับผมว่าขับไปเท่าไหร่แล้วนะครับผมส่วนนี้นะครับก็จะเป็นโหมด parking นี่นะครับผม หรือเบรกมือนั่นเองตัวนี้นะครับผมสำหรับประกับนะครับก็จะเป็นมีแตรให้ ไฟเลี้ยวนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็น off run นะครับอันนี้เปิดปิดไฟหน้าได้นะครับผมช่วยให้เราประหยัดไฟไม่ต้องเปิดตลอดเป็น daylight นะครับตัวนี้เป็นตัวดึงโช้คเวลาเครื่องเย็นๆนะครับเราสามารถดึงโช้คได้แล้วก็สตาร์ทง่ายยิ่งขึ้นนะครับผมส่วนประกับของเขานะครับทดรอบมาให้นิ่มมากกว่าเดิมอีกนะครับสังเกตว่าตรงนี้จะเป็นประกับตัวใหญ่นะครับผมทำให้เราอัตราเร่งนะครับตอบสนองต่อการใช้งานนะครับผมแล้วก็เกียร์นะครับจะอยู่ด้านบนนะครับสามารถใช้งานสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับเดินหน้านะครับเกียร์ว่างถอยหลังอย่างนี้นะครับผม ส่วนถังน้ำมันนะครับ บรรจุทั้งหมด 9 ลิตรนะครับผมเป็นถังไฟเบอร์ ABS ครับแข็งแรงนะครับผมไม่มีตะกอนนะครับผมไม่เหมือนถังเหล็กนะครับจะมีความคงทนมากกว่านะครับผม แล้วก็มากไปกว่านั้นนะครับ ชุด fairing ของเขานะครับซึ่งจะเป็นเม็ดสีนะครับเนื้อเดียวกับ fairing ตัวนี้นะครับผมสังเกตนะครับผมไม่ใช่สี 2K พ่นนะครับโอกาสที่จะซีดนะครับมีน้อยมากนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผมเดี๋ยวมาดู Luminic Orange กันบ้างนะครับผมเห็นไหมฮะ สีเขาค่อนข้างสวยนะครับผมเป็นเนื้อเดียวกันเห็นไหมฮะ มีความคงทนใช้งานได้ยาวนานนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องเครื่องยนต์กันต่อนะครับผมนี่นะครับที่ผมบอกนะครับเป็นแต่ข้างต้นนะครับ เครื่องยนต์ปรับเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นเห็นไหมครับเป็นสีดำ Black Edition นะครับผมตัวใหม่ล่าสุดนะครับเป็นเครื่องของ Loncin นะครับบริษัท Loncin เนี่ยต้องบอกก่อนว่าผลิตให้กับเครื่องยนต์ให้ BMW นะครับลองไปหาข้อมูลดูก่อนก็ได้นะครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ เอาละครับแล้วก็มาต่อนะครับเป็นระบบนะครับเครื่องยนต์เขา4จังหวะนะครับ1สูบสูบตั้งนะครับผม1สูบ4จังหวะ2วาล์วนะครับระบบคาร์บูเรเตอร์นะครับซึ่งระบบคาร์บูเรเตอร์เนี่ยสามารถ service ได้ง่ายมากนะครับผมเพราะเหมือนรถสันดาปทั่วไปนะครับผมอันนี้เป็นเรื่องของเครื่องยนต์นะครับก็คือยังเป็นเกียร์ CVT ก็คือเกียร์ออโต้นั่นเองนะครับผมเอาละครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้างครับที่ผมอยากจะให้ดูตัวนี้ถือว่าเป็นเกรดที่ดีมากๆนะครับผมโดยเฉพาะชุดขับหลังของเขานะครับผมตัวนี้เป็นตัว monoshock นะครับผมนี่นะครับ monoshock ปรับ preload ได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ที่ดีไปกว่านั้นครับตัวนี้นะครับเรียกว่าโซ่ Öhlins นะครับผมโซ่ Öhlins เนี่ยคือจะลักษณะพิเศษเขาเนี่ยจะทนกว่าโซ่ธรรมดาทั่วไปถึง3เท่ากันอายุการใช้งานเลยนะครับผมก็คือถ้าจะมียางตรงนี้ขอบๆข้างๆเห็นไหมครับ เพื่ออะไรครับเพื่อป้องกันทรายนะครับโคลนที่จะเข้าไปนะครับในขณะเดียวกันนะครับกันจาระบีที่มันจะที่เราเคยลงตรงนี้ไปใช่ไหมครับกันหลุดออกมานะครับผมสำหรับตัวขับเคลื่อนตัวนี้นะครับขับ 4x2 ขับด้วยโซ่สเตอร์นะครับผมสายพาน CVT ส่งกำลังมาขับด้วยโซ่สเตอร์นะครับผมแล้วก็ระบบดิสเบรกนะครับยังเป็นหน้าหลังเหมือนเดิมนะครับผมเป็นเพลาตัวนี้นะครับระบบแล้วก็มีระบบลากจูงตัวนี้นะครับลากเทรลเลอร์ได้นะครับหัวบอล2นิ้วมาตรฐานนะครับตัวนี้ลากได้ถึง450กิโลกรัมเลยนะครับผมสำหรับตัว X-WOLF 250 Pro ตัวนี้นะครับผม เอาละครับต่อไปมาดูช่วงล่างด้านหน้ากันบ้างนะครับตัวนี้ครับเป็นปีกนกคู่อิสระนะครับซึ่งแข็งแรงมากๆสำหรับรุ่นนี้นะครับซึ่งผมไปออกทริปมาเรียบร้อยแล้วสำหรับโครงสร้างตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าผมเป็นส่วนหนึ่งของรถคันนี้ไปเรียบร้อยแล้วเพราะออกทริปบ่อยมากนะครับผมดูสายเบรกดูสายเห็นไหมครับดิสเบรกเห็นไหมฮะเป็นสายถักนะครับผมมีตัวอัดจาระบีให้นะครับผมโช้คปรับ preload ได้นะครับส่วนกระจังหน้าเนี่ยก็ดูสวยเหมือนเดิมนะครับผมวัสดุเนี่ยเขาท่านได้มาจับเนี่ยจะรู้เลยว่ามันจะแตกต่างกว่ารุ่นอื่นๆนะครับเพราะว่า วัสดุเขาจะคุณภาพที่มันจะมากกว่านะครับผมเนี่ยนะครับลองมาจับจะรู้เลยครับเดี๋ยวผมจะขย่มหน้าเห็นไหมฮะดูการซับของเขาขึ้นมานะครับผมมันเป็นการซับที่แบบว่า มันคล้ายๆมันเป็นรถยุโรปอะนะผมให้พูดอย่างนี้เลยแล้วกันนะอย่างนี้นะครับเนี่ย มันดูหนึบมันดูทรัพอะครับผมก็บอกไม่ถูกนะก็ต้องลองมาขับดูแล้วกันนะครับผมส่วนเดี๋ยวผมจะมาเปิดเบาะให้ดูดีไหมครับ ว่า ด้านในเขามีอะไรบ้างนะครับผม ดึงขึ้นมาอย่างนี้นะครับ จะเป็นตัวเบาะนะครับผมเบาะก็หนังวัสดุดีนะครับนิ่มเห็นไหมฮะตัวนี้เป็นแบตเตอรี่นะครับผมเป็น12โวลต์9แอมป์นะครับตัวนี้เป็นกรองอากาศนะครับผม ส่วนตัวนี้เป็นที่เก็บสัมภาระได้นะครับเวลาออกทริปมีกระจกให้อยู่แล้วนะฮะ มีคู่มือจะมีเครื่องมือต่างๆอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ สำหรับเจ้า X-WOLF 250 pro ตัวนี้นะครับผม โอเคครับผมต่อไปเป็นการรับประกันนะครับผมก็รับประกันเครื่องยนต์ให้1ปีนะครับผมส่วนลูกค้านะครับถ้าสะดวกเอาเข้ามาทางศูนย์บริการนะครับทางผมก็ยินดีนะครับผมแต่ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกส่งมานะครับทางเราก็จะส่ง part อะไหล่ไปให้นะครับผมสามารถ service เข้าร้านมอเตอร์ไซค์ทั่วไปได้เลยนะครับเพราะเครื่องยนต์ของเขาก็คล้ายๆมอเตอร์ไซค์นะครับผมแล้วก็จะมีการถ่ายน้ำมันเครื่องตามรอบที่ผมบอกจะมี pattern ให้อยู่แล้วนะครับผมอันนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบสบายใจได้สำหรับลูกค้านะครับที่ซื้อรถจากทางเรานะครับและถ้าเกิดว่าหมดประกัน1ปีนะครับก็จะมีอะไหล่บริการตลอดอายุการใช้งานอยู่แล้วนะครับอันนี้ลูกค้า วางใจได้เลยนะครับผมกล้าการันตีสำหรับแบรนด์นี้นะครับเคลมอะไหล่เร็วนะครับผมอะไหล่มีบริการนะครับแล้วก็วัสดุคุณภาพดีนะครับรุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งแนะนำให้ใช้นะครับลูกค้าก็ลองดูแล้วกันนะครับสำหรับรุ่น X-WOLF ตัว 250 pro ตัวนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะนั่งให้ดูครับผมมาดูนะครับตัวนี้เป็นตัวสีRosso Red นะครับผมตัวนี้นะครับผมสูง 176 นะครับหนักประมาณ 80 นะครับถ้านั่งก็จะประมาณนี้นะครับ ที่สำคัญนะครับผมตัวนี้นะครับดีมากคือวงเลี้ยวแคบเห็นไหมฮะเขาจะเลี้ยวในวงแคบได้ดีนะครับเห็นไหมฮะจะเฉียงประมาณโอ้โหเกิน 45 องศา ซึ่งเราทำให้เราเนี่ยขับขี่ในทางที่มันแบบว่าแคบๆเนี่ยเลี้ยวได้สะดวกยิ่งมากยิ่งขึ้นนะครับผมส่วนคนซ้อนเนี่ยนะครับก็นั่งอย่างนี้เห็นไหมฮะนั่งสบายมากที่เหลือเฟือเลยครับรับน้ำหนักได้ประมาณ200กิโลเนี่ยสบายๆเลยบวกๆด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับเพราะช่วงล่างเขาดีมากนะครับผมต่อไปครับเป็นตัวสี Luminic Orange ตัวนี้นะครับผมนี่ถ้ายืนมากนะครับเมื่อกี้นั่งไปแล้ว ยืนก็จะประมาณนี้นะครับถ้าขับก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่ นั่งข้างหลังนะครับผมประมาณนี้นะครับส่วนข้างหลังเขาเนี่ยฮะบรรทุกสัมภาระได้อีกนะครับผมมาดูมือครับนี่ สองมือยังไม่หมดเลยเห็นไหมครับเห็นไหมฮะ กว้างมากนะครับสำหรับด้านหลังนี้นะครับแล้วก็ดูช่วงล่างเขา อยากโชว์ให้ดูคืนนี้ได้ยินไหมครับได้ยินเสียงอะไรไหมนี่ดูการซับของเขาขึ้นมาเห็นไหมครับ นี่ครับก็นี้ก็คือทั้งหมดนะครับที่เป็นตัว X-WOLF ตัว 250 pro ตัวนี้นะครับ ส่วนราคานะครับ ราคาเดิมนะครับจากเมื่อก่อนตัว 200 cc เหมือนกันนะครับ X-WOLF นะครับ 99,000 บาทนะครับตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับในราคาเดิม 99,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมสนใจก็สอบถามร้าน ATV Jingjo ได้นะครับยินดีบริการครับจัดส่งถึงหน้าบ้านนะครับสามารถเก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามช่อง ATV Jingjo ครับสวัสดีครับ